สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยเลยในช่อง Super B TV นะฮะ กับเกม Devil May Cry ภาคที่สามนะฮะ แล้วก็เรามาถึง mission ที่แปดแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ นี่ อันนี้คือเรากระโดดลงมานะฮะ เราฟื้นมาปุ๊บก็กระโดดลงตึกมา แล้วก็โดนปลาวาฬยักษ์งาบเข้ามาในตัวนะฮะ นี่ อันนี้ก็คือภายในของเจ้าตัวปลาวาฬยักษ์เลย ก็ขอกด skip skip เลยนะฮะ เออ เอาไม่ต้อง skip <laughs> มันมันหมดเวลาพอดี แล้วก็ฟันอันนี้ แล้วก็ประตูอันนี้ก็จะเปิดทีละอันนะฮะ นี่ไง ก็โอเค เรียบร้อย ไปอันต่อไปเลยฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีสี่หรือห้าอันนี้แหละ <laughs> Stinger นี่เปิดอีกหนึ่งอัน เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้มันแอบอยู่นะฮะ ตอนนั้นผมหาแทบตายอ่ะ อีกอันนึงแล้ว โอเค เอ้ย มุมกล้อง มุมกล้อง เราก็มาเข้าตรงนี้นะฮะ นี่ โดนดิ เออ นี่ไง ยิงปืน เปิดอีกหนึ่งอัน เอ้ย เหลืออีกอันเดียว อีกอันเดียวฮะ โอเค ขึ้น นี่ไง สไตล์ Trickster ฮะ สะดวกสบายมาก แล้วแต่คนถนัดฮะ นี่ แล้วก็อยู่ไหนอีกนู่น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  โอเค อยู่นี่อีกอันนึง Stinger ใส่ โอเค เปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วฮะ แล้วมี Red Orb อ่ะล่วง ก็มาเข้ารูนี้ ไปต่อเลย อ่ะ มีน้ำย่อยนะฮะ น้ำย่อย ระวังด้วย โดน damage นะครับ กระโดด ไปเลยเลยเลย Stinger ได้ไหม Stinger อ่ะยังโดนน้ำย่อยอยู่นิดนึงฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ฟัน เข้าไป นี่ไง อันนี้คือห้องหัวใจของไอตัวปลาวาฬเมื่อกี้นะฮะ เราต้องไปเอาของมาใส่ตรงนี้ ไอ้รูนี้ ไปเลย ต้องให้ประตูตรงนั้นมันเปิดนะครับ อะไร อ้าว โอ้ย ไอตะขาบ ตะขาบ เดี๋ยวจิกเกอร์ เพื่อความเร็วๆฮะ วิ่ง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  เออ ไม่ทันละ ไม่ทัน มันช้าไปแล้ว ช้าไปแล้ว ปิดครับ ฟัน เข้าไป ตะขาบนี้ไม่ต้องสู้ก็ได้ฮะ มันเสียเวลา อ่ะ คอมโบ เอา โดนดิว่าไม่โดน เอา เน่ combo combo เอาหมดยัง เอามันอยู่นู่นอยู่นู่น เดี๋ยวเก็บ red orb แป๊บ เดี๋ยวจะไม่ได้แรง S combo ว้าว นี่โอ้ย เกือบโดน ไอตัวนี้ โอ้ย โอ้ย ตัวนี้งัดไม่ขึ้น นี่ combo ใส่ เอาตายแล้ว โอเค ไปต่อได้ มันมาให้เราเก็บเกจเฉยๆนะฮะ อันนี้ แล้วมุมกล้องอะไรเนี่ย เออ ตอนนี้มันควรอะไรอ่ะ เออ อันนี้ คืออะไรผมจำไม่ได้ฮะ เข้ามา เอาเอาเสียง อ่า มีสู้ ไอ้นี่มันงัดไม่ขึ้นอ่ะ ลบ สติงเกอร์ ลบ มัด อ้าว ไม่โดน มันโดนตัวเดียว งัดไม่ขึ้นครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ย ไอ้ เนี่ยไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ เอา ว้า ไอ้โดน อุ้ย กลับไป กลับไป โอเค ไม่โดน โอ้ย โดน นี่ไง โดนจนได้ สติงเกอร์ หลบก่อน หลบก่อนฮะ ปัน หมุน หลบ โอเค นี่ อ้าว ได้แล้ว อันนี้คือ ที่เอาไปใส่ประตูอันนั้นนะฮะ โอเค แล้วก็เราก็ออกไปได้เลย นี่ไง ไอ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเรียกมันว่าอะไร ง่วงเหรอ เขี้ยวเหรอ ไม่รู้ฮะ ก็ตามนั้นแหละ เข้าไปเลย เอ้า ทางไหนอ่ะ ลง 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 ดันเต้ อย่าลง สติงเกอร์ เร็วๆ อันนี้ อ่า ในรูนี้ มีรูนะฮะ อันนี้มันให้เก็บอะไรนะ อ๋อ กินออฟ กินออฟครับ โอเค แล้วมันจะมีอีกรูนึง ซึ่งมันเป็นไอ้รูปปั้นอันนั้นอ่ะ ก็ใช้เจ้า เนี่ย อะไรนะ เซบาลัส เออ มาฟันเอา แล้วมันก็จะได้ Blue Orb นะฮะ ซึ่งผมทำไปแล้ว ก็ไม่ต้องเข้าฮะ ตรงไปเลย ไอ้รูนี้นะฮะ รูนี้แหละ เนี่ย เข้าไป ต่อเลยฮะ สติงเกอร์ พุ่ง โอเค เพื่อความรวดเร็ว เร็วๆ เอา เอา เอาตะขาบครับ มา ก็วิ่งอีก โกยครับ โกย อย่าไปสู้กับมัน มันเสียเวลาฮะ เออ มันตามไม่ทันนะ มันตามไม่ทัน Devil Trigger เราแรงกว่า เป็ด เฟือง อ่ะ ไป lock on อะไรนู่น เข้ามา ทำไมมืดเงี้ย ไปไหนอะ เอา เอา นี่ มิลเลนสเต็ป ล่วง อยู่ไปไหนอะ เอา เอา คอมโบ เอา มันตายแล้วอะ ตายแล้วฮะ ตายแล้ว เอ่อ ดาบ นี่นี่ ผมเคยทำอย่างนี้ มากองกันให้มันโดดมากองกัน แล้วก็ ฟาดลง <laughs> เอา มัดโม ปัน เอา เอา อืม อัดขึ้น ไอ้นี่มันงัดไม่ขึ้นอ่ะ มันเป็นอะไรเนี่ย เนี่ย มันงัดไม่ขึ้น อ๋อ โดนน้ำย่อย น้ำย่อย อ่า ยังอีกเหรอ ไปดิ เออ ไม่ให้เราเก็บเกรดของ Devil Trigger เฉยๆนะฮะเจ้าพวกนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เราวิ่งหนีตะขาบ ห้องเดิมฮะ เอามืด เอาไงอะ ไปเลยเลยเลยเอาโดนมองไม่เห็นฮะ มันมืด มันมืด เอาอะไรเนี่ย อย่าโดน damage เยอะ มันมันมีผลกับ rank เราฮะ ไอ้ damage พวกเนี้ย ผมก็เล่นจอยเหมือนเดิมนะ ก็ไม่ถนัดจอยเหมือนเดิม โอเค แต่ผมจะเล่นจอยให้จบเกมไปเลย ใส่ เอาใส่ดิ ประตูอันนี้ละลาย ก็เปิดห้องหัวใจมา เอาอะไร ไม่ได้จะไปห้อย เออ เอาหมุน ขึ้นออกมา ไอตัวพวกนี้ ไอไออันนี้มันดูด Devil Trigger เฮา เฮาที่ไหนเรา <laughs> โอ้ย โดน เกือบโดน เกือบโดน อะไร อะไรนักหนาเนี่ยฮะ ไอ้ไอ้เหี้ยมึง อะไรนักหนา อ่ะ เอาฟัน ชาร์จ Devil Trigger หมุน combo เอา บุ้ม ระเบิดพลัง ปิด เอาเอาเอา เลเซอร์ เลเซอร์ครับ โอเค เอา เอาต่อ ต่อ เอา เอา หมุน ดาบ อะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยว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 ใจเย็นดิ อันนี้เอ้ยเอ้ย จะฟันใคร จะฟันใคร มิสเต็ปนี่ ไปทางนี้ ทางนี้ เอา งัดขึ้นฟาด หลบ เอา เอาอะไร เลเซอร์ เลเซอร์ฮะ มันปล่อยเลเซอร์ เอาอ่า อ๋อ no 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 ฟาด วาง หมุน งัดขึ้น ฟาด อ่า ไม่โดน อะไร อะไร ฮะ ฮะ ปล่อย แน่ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน แน่หลบได้หมดเลย อะไร อะไร จะฟันใคร ทางนี้ ทางนี้ดัตเตะ งัด ไอ้โดน อะไรเนี่ย เอา เลสตัเอ้ย ไอ้นี่ งัดขึ้นฟาด แล้วก็ควง ไอ้เลเซอร์โดน อ้อยเกือบไป เอา ยังอีกเหรอ เปิดมา เอาเลเซอร์อีกแล้วอ่ะทำไมปล่อยถี่จัง อ่ะหลบ หลบ หลบ ไป ควง ระเบิด Devil Trigger ฟาด วางไอ้โดน โดน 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 เอาควงต่อ โอเค จบเกม
Spread
<laughs> อะไรอาคัม
fear in this town.
มาเปิดประตูนะฮะ กับเวอร์จิล skip เลยนะฮะ โอเค ได้ rank อะไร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 หนอ จริงจริงจริงเอา rank A เห็นไหม damage เราโดนตั้ง หกพันสามร้อยสี่สิบเก้า อ่ะ มันก็เลยได้ rank A <laughs> โอเคนะครับ โอเค ผมก็ต้องขอทำการตัด part แต่เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ